สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านครับ เกี่ยวกับชื่อโดเมนเนมนะครับ แทบทุกๆท่าน ก็จะค่อนข้างทราบดีนะครับว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญเป็นอันดับต้นๆทีเดียวของการมีเว็บไซต์นะครับ หลายๆท่านได้สงสัยอยู่นะครับว่าชื่อโดเมนเนมของเราเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการจดเองได้ไหมหรือว่าจะต้องให้ผู้รู้จริงๆนะครับ มาเป็น ผู้ดำเนินการในการจดให้เราแทน นะฮะ จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้นะฮะ การจดชื่อโดเมนเนมสามารถจดผ่านทางออนไลน์นั่นก็คือจดผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลยทันทีนะครับ ได้เลยทันทีเลยซึ่งมันจะแตกต่างจาก เมื่อสัก 30 ปีที่แล้วนะฮะที่หลายๆท่าน ต้องมีการจด ผ่านทางเอกสารนะครับแล้วก็แฟกซ์มาให้บริษัทแล้วก็ไปค่อยไปดำเนินการจดหลายๆท่านไม่ค่อยคุ้นเคยนะฮะหรือบางทีก็ส่งอีเมลมาก็ค่อยมาคัดลอกอีกทีหนึ่งแต่ณปัจจุบันนี้นะฮะ เข้าไปนะฮะจะมีแบบฟอร์มค้นหาชื่อโดเมนเนมนะครับสนใจชื่อไหนก็จดได้เลยทันทีคลิกก็จบไปนะฮะ เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนจะ มีคำถามว่า เราจะจดที่ไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองลุย นะฮะลองลุยกันเข้าไปที่ Google ดูได้เลยนะครับลองค้นกันดูนะครับ พิมพ์ง่ายๆเลยครับเรา จดโดเมนเนมนะครับ keyword ง่ายๆนี้เลย จะเห็นว่านะฮะ keyword เดียว นะจะได้ผลลัพธ์อยู่ถึง 500,000 กว่ารายการนะครับ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นโฆษณานะฮะจะเอาโฆษณา Google จะเอาโฆษณาขึ้นก่อนจะเห็น GoDaddy นะครับ แล้วก็จะมีโฆษณาอื่นๆนะฮะที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับผม รายชื่อเหล่านี้นะครับรายชื่อเหล่านี้นะฮะ เป็น บริษัทที่รับจดโดเมนเนมนะครับเกี่ยวกับการจดโดเมนเนมนะฮะตัวแทนที่รับจดโดเมนเนมเนี่ย จะมีทั้งเป็นทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ฉะนั้นท่านที่สนใจอยากจะจดโดเมนเนมนะฮะ ลองเลือกดูหรือจะลองโทรไปพูดคุยสอบถามดูก็ได้นะฮะทั้งหมดนี้นะฮะ ซึ่งแต่ละที่ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะฮะตามที่ท่านเห็นผมจะไม่คลิกเข้าไปดูนะครับ นะฮะเพื่อนๆลองเลือก ดูเองแล้วกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้นะฮะ ทุกๆบริษัทนะครับที่ปรากฏเห็นอยู่นี้ ก็น่าจะเชื่อถือได้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้ ยุ่งยากอะไรเลยนะฮะ พูดถึงเรื่องนามสกุลนะครับนามสกุลของโดเมนเนมนะฮะปัจจุบันนี้มันจะมีโดเมนเนมที่มีนามสกุลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมนะฮะตามที่เราเห็นกันอยู่เวลาเราเข้าดูเว็บไซต์อะไรต่างๆนะฮะ แต่ถ้าเผื่อสมมติ ที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดเนี่ยมันก็จะลงท้ายด้วย .com นะครับ .com ในบ้านเรานะฮะ .com มันจะมี .com .net .org .co.th .in .th แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้มองนะฮะถ้าเผื่อสามารถเลือกได้ก็คือว่า ทุกท่านลองมองไปที่ .com ก่อน นะครับแล้วก็2ก็คือลองมองไปที่ .co.th นะครับสอง นามสกุลนี้นะฮะมันจะค่อนข้างแตกต่างกัน .com นะฮะ .com เวลาท่านจดชื่อนะฮะเขาจะไม่ต้องการเอกสารใดๆเลยนะฮะอยากจะจดชื่ออะไรก็จดไปนะฮะขอแต่เพียงว่า ใครจดก่อนก็ได้ก่อน นะฮะส่วน .co.th นั้น ท่านจะต้องมีเอกสารรับรอง จากการประกอบธุรกิจนะครับเป็นอาจจะเป็น หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทนะฮะหรือหนังสือรับรองเกี่ยวกับเครื่องหมายการค้าอะไรต่างๆก็ได้นะฮะผมเองจะไม่ค่อยไม่ลงลึกใน เว็บไซต์ในชื่อโดเมนเนม นะฮะ .co.th นะสักเท่าไหร่นะฮะ เกี่ยวกับหลักการนะครับในการจดโดเมนเนมนะฮะไม่ว่าจะเป็นนามสกุลอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นนามสกุลอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีอยู่สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่า อย่างเช่นนะครับ ทุกท่านเข้าไปเลือกบริษัทที่ต้องการจะจดเรียบร้อยแล้ว สมมุติเราจะเอาบริษัทนี้ นะครับ ที่ท่านเลือกไว้นะฮะจะเอาบริษัทใดก็ตามเนี่ยเมื่อเข้าไปแล้ว ไม่ว่าจะจด .com หรือ .co.th เริ่มแรก ท่านจะต้องสมัครสมาชิกกับเขาก่อนเสมอนะฮะเริ่มแรกนะครับจะต้องสมัครสมาชิกกับเขาก่อนเสมอเมื่อสมัครได้แล้วเปิด Account เปิดบัญชีได้แล้วคราวนี้ ทุกท่านก็เลือกนะฮะเขาจะมีแบบฟอร์มนะฮะ ให้เราเลือกเลยว่าเราจะต้องการ ชื่อโดเมนเนมอะไร พิมพ์เข้าไปเลยถ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ ยังไม่มีใครใช้ มันก็จะแจ้งว่าสามารถจดได้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องชื่อโดเมนเนมนะครับเกี่ยวกับเรื่องชื่อโดเมนเนมนะฮะ ผมขออนุญาตพูด แจ้งตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งก็คือว่า บางท่านอาจจะค่อนข้างเร่งร้อนในการเลือกชื่อโดเมนเนมนะฮะแต่เมื่อเวลาจดไปเรียบร้อยจ่ายตังค์เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเรียกคืนไม่ได้นะฮะเมื่อจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วเขาก็ดำเนินการจดแล้วด้วยเนี่ยมันเรียกคืนไม่ได้ฉะนั้นบางทีนะฮะชื่อที่เราไม่ถูกใจไม่ตรงใจเราไม่ตรงกับธุรกิจของเราเนี่ย จะทำให้ท่านต้องฝืนใช้มันไปเป็นปีนะฮะ หรือไม่อย่างนั้นท่านก็ต้องทิ้งไปเลยใช้ไปแค่เดือนหนึ่งก็มีหลายท่านนะครับที่เคยจดแต่ว่ามีการสะกดพลาดนะฮะสะกดพลาดหรือก็เลือกความหมายผิดพลาดอะไรต่างๆนี้เนี่ย เขาก็ทิ้งไปเลย แล้วก็จดใหม่ ฉะนั้นมันก็เสียเงิน นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ราคาต่อปี ไม่แพงก็ตามอย่าง .com เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 400 500 ไม่เกิน 600 ครับ จะอยู่ประมาณนี้บวกแวตแล้วนะฮะส่วน .co.th เนี่ยมันจะอยู่ที่ปีละ 856 บาท รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันจะแพงกว่ากันนะฮะซึ่งมันจะแพงกว่ากัน ทั้งสองอย่างเมื่อชำระเงินแล้วเรียกคืนไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเผื่อ ทุกท่านนะครับ เลือกชื่อที่ไม่ตรงกับความหมายหรือว่าไม่ถูกใจนะ เราจะต้องอยู่กับมันไปเป็นปี หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเสียเงินเปล่าเพื่อจดใหม่อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับ ลอง คำนวณหา นะชื่อที่ถูกใจนะฮะ กับใจเรามากที่สุดนะครับ ก่อนเริ่มดำเนินการจดและก็ชำระเงิน ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ เมื่อได้ชื่อถูกใจนะฮะกด submit ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อมูลมันจะวิ่งเข้าสู่บริษัทที่เขา รับดูแลอยู่เนี่ย ก็ให้ท่านชำระเงินได้เลยนะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อเราชำระเงินไปแล้วนะฮะจะต้องแจ้งให้เขาทราบด้วย เพราะบางทีนะฮะในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีคนดำเนินการนะฮะ จดชื่อนะฮะจองชื่อโดเมนเนมเข้าไปเยอะมาก ถ้าท่านไม่แจ้ง การชำระเงินเข้าไปเขาจะไม่ทราบเลยว่า เงินที่เข้ามานี่เป็นของใครนะฮะแล้วถ้าท่านจะพลาดโอกาส เพราะชื่อนั้นบางทีนะฮะถ้าเผื่อมันเป็นชื่อที่ keyword ดีๆเนี่ย เกิด มีคนจด เข้ามาก่อนชำระเงินก่อน ท่านจะเสียโอกาสไปเลยทันที อันนี้ผมขอ ย้ำนะฮะแล้วก็แจ้งให้ทุกท่านทราบว่าทุกครั้งที่มีการชำระเงิน นะฮะจะต้องรีบแจ้งให้เขาทราบทันทีว่าเราชำระเงินแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราแจ้งและชำระเงินเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ทางผู้ให้บริการนะครับ ทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการรีบจดโดเมนเนมให้เราทันทีเลย โดยปกติแล้วนะฮะจะต้องจดภายในวันนั้น จะบอกว่าวันนั้นมันอาจจะช้าเกินไปด้วย จะต้องจดภายใน 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนั้นเลยก็ได้ เว้นแต่ว่าท่าน อาจจะ ไป search และจดเนี่ย ใน เลยเวลา office time ไปแล้วอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นไปได้นะแต่ใน ชั่วโมงการทำงานโดยปกติแล้ว เขาจะรีบดำเนินการจดให้ท่านทันที ไม่น่าจะติดปัญหาอะไร นะถ้าติดปัญหาอะไรเนี่ยเกินจาก1ชั่วโมงไปเนี่ยท่านต้องรีบ โทรไปแจ้งเขาหรืออีเมลไปแจ้งไปสอบถามเขาเลยว่าติดขัดอะไรหรือเปล่า เพราะมันก็มีเหมือนกันในการ ติดขัดบางอย่าง เพราะว่า เรื่องของโดเมนเนมนะฮะเรื่องของโดเมนเนมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมยกตัวอย่าง .com นะครับ .com เนี่ย ตัวแทนจำหน่ายในบ้านเรานะฮะที่เป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราเนี่ย เขาจะติดต่อนะฮะติดต่อไปที่ผู้ดูแลโดเมนเนมนะฮะที่อเมริกา แล้วเขาล็อกโดเมนเนมไว้ว่า อย่างสมมุติว่าโดเมนเนมเนี่ย เราจด .com นะฮะ ปีละ400 บาท reseller บ้านเราเนี่ย เขาจะอาจจะได้มาราคามาอยู่ที่อันนี้ผมไม่ทราบราคาจริงๆนะฮะแต่ยกตัวอย่างว่าเขาอาจจะได้ราคาอยู่ที่200 บาทแต่เขาจะต้องล็อกโดเมนเนมมาทั้งหมด100ชื่ออย่างนี้นะฮะอันนี้100ชื่อแล้วบังเอิญช่วงที่ท่าน ดำเนินการจดเข้าไปและโอนเงินเข้าไปเนี่ยมันไปตรง กับช่วงเวลาที่โดเมนเนมที่เขาล็อกไว้เนี่ย นะฮะมีอยู่ในสต็อกเนี่ยมันหมดพอดี อันนี้เขาจะต้องไปเปิดออเดอร์ใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามถ้าเผื่อมันช้านะฮะให้รีบสอบถามเขา นะฮะประมาณนี้นะครับผมนะ คราวนี้เมื่อโดเมนเนมที่ทางผู้ให้บริการนะครับ เขาดำเนินการจดให้เราเรียบร้อยนะฮะ เมื่อนั้นเนี่ย โดเมนเนมมันก็จะ active ทันที ทางผู้ให้บริการเขาก็จะส่งอีเมลแจ้งกับเรามาโดยทันทีด้วยเหมือนกันนะฮะ โดยทันทีด้วยเหมือนกันเลยคราวนี้สิ่งที่ผมอยากให้ท่าน ดูต่อเนื่องไปก็คือว่า ให้ท่านสังเกตดูที่ว่าค่า name server นะฮะค่า name server เนี่ยที่เขา ดำเนินการจดเปิดให้นะในครั้งแรกมันชื่ออะไร นะฮะมันชื่ออะไรอย่างสมมติว่า ชื่อเว็บไซต์ของเขานะฮะชื่อเว็บไซต์ของผู้ให้บริการมันอยู่ที่ abc.com เนี่ยฉะนั้น name server นี่มันอาจจะเป็น ns1.abc.com ประมาณนี้ก็ได้ ns1.abc.com ns2.abc.com อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือว่ามันเป็น name server ค่าหลักของเขา เพราะว่าบางทีเราจดโดเมนเนมกับเขาแต่เราไม่ได้เช่า host กับเขาด้วยนะฮะแต่ถ้าเผื่อเราทั้งจดโดเมนเนมด้วยนะครับแล้วก็ถือโอกาสเช่า host กับเขาไปด้วยเลยนี่นะเขาจะ set up ตัว name server เนี่ยมาให้เลยทันที ฉะนั้นการยื่นจดและโอนเงินเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับ เว็บไซต์ใช้งานโดยไม่ต้องไปเปลี่ยน name server อีกนะฮะแต่ในกรณีที่นะฮะท่าน แยกจดก็คืออยากได้ชื่อ domain name นะฮะ จดทิ้งไว้ก่อนอย่างนี้ฮะหรือว่าเรามี hosting อยู่แล้ว นะฮะแต่จะไปจด domain name เพิ่มอย่างเงี้ย อันเนี้ย นะฮะท่านลองสังเกตดูค่า name server ว่าที่เขาจดให้ดำเนินกดจดให้ในครั้งแรกเนี่ยมันตั้งชื่ออะไรนะฮะถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อนะฮะ ท่านจดไว้ จองชื่อ ทิ้งไว้โดยยังไม่คิดว่ายังไม่ต้องทำอะไร ก็อาจจะไม่ต้องไปเปลี่ยนค่า name server ก็ได้ แต่ถ้าเผื่อสมมติว่าท่านจดเพื่อจะต้องการใช้งานณเดี๋ยวนั้นจริงๆนะครับ ก็ให้ท่านเข้าไปเปลี่ยนค่า name server มาเป็น hosting ของเราซะ คราวนี้ครับ เมื่อเราได้โดเมนเนมนะครับพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็เกิดคำถามว่าคราวนี้ท่านจะทำอย่างไร บางท่านก็จดชื่อโดเมนเนมไว้ แต่ยังไม่ได้คิดอ่านเลยนะครับนะฮะก็มีเหมือนกัน นะจดโดเมนเนมไว้ ไม่รู้ละว่าจะทำอะไร เพียงแต่ว่า โดเมนเนมดันไปค้นแล้วชื่อมันสวย ก็เลยอยากจะ จด เก็บไว้ทิ้งไว้ก่อนอย่างเงี้ย ชื่อมันสวยนะฮะยังไม่มีใครจดเลยเนี่ยมันหลงหูหลงตามาอย่างเงี้ยครับ ก็มีเหมือนกันเขาก็จดทิ้งไว้เลยนะฮะคราวนี้ถ้าลองตั้งคำถามนะฮะว่า เมื่อโดเมนเนมมันใช้ได้แล้วเนี่ย ท่านจะทำยังไงต่อไปหนึ่งจะเช่า host ไหมฮะ นะฮะจะเช่านั่นก็คือเช่า host เพื่อ เริ่มเปิดใช้งานกับมันเลยนะครับ หรือจะพอได้ชื่อโดเมนเนมแล้ว เริ่มเขียนเว็บไซต์เลยไหม นะครับ หรือว่า ยังไม่คิดจะเขียนเว็บไซต์ แต่ ทำเป็นเว็บเพจ นะฮะหรือจะทำโฮมเพจแค่หน้าเดียวนะฮะหน้าเดียวเนี่ยเอาแขวนไว้ก่อนนะฮะเขียนไปว่าเป็น under construction นะฮะเรากำลังจะทำนะฮะ ชื่อที่อยู่ อีเมลของเราเว็บไซต์นี้ จะ ตั้งใจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร อย่างนี้ก็ได้ นะครับอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อไหร่นะเราได้ชื่อโดเมนเนมเสร็จแล้วนะฮะ มันทำได้สารพัดเลย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็แนะนำนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าถึงแม้ นะฮะ ข้อมูลเว็บไซต์ที่ท่านต้องการอยากจะทำเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ตามนะฮะ hosting ยังไม่ได้เช่าก็ตามนะฮะหรือจะยังไม่มี ผู้ดูแลเว็บไซต์ก็ตามนะฮะยังไม่ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะให้ใคร มาดูแลเว็บไซต์ก็ตามเนี่ยฮะ ท่านสามารถจดชื่อโดเมนเนมนี้ได้ก่อนเลยนะครับ เพราะชื่อโดเมนเนม เมื่อถูกจดมาแล้วนะครับ เมื่อถูกจดมาแล้วเนี่ย มันมีความเก่าของมันอยู่นะฮะความเก่าของมันอยู่ เมื่อไหร่ เราเปิดเพจเปิดเว็บไซต์ขึ้นมา สมบูรณ์นะฮะ มันก็จะเข้าสู่ระบบ Google ได้ ไวกว่าคนที่ จดหลังเรา นะอันนี้เป็น trick นะครับผม ฉะนั้นถ้าให้ดีนะฮะ เมื่อท่านเปิดโดเมนเนมแล้ว ลองหา hosting เล็กๆนะครับ เล็กๆ พื้นที่ไม่ต้องเยอะนะฮะ ซึ่งทั้งชื่อโดเมนเนมและ hosting เนี่ยรวมๆกันแล้วนะฮะ มันไม่ถึง1,000 บาทต่อปีนะครับ ท่านก็จะได้ หน้าโฮมเพจสักหนึ่งหน้าก็ได้ ไว้สำหรับใช้งาน อาจจะเป็น บอกชื่อ โปรไฟล์บริษัทของท่าน หรือโปรไฟล์ของตัวท่านเองก็ได้นะครับ ว่าท่านกำลังจะทำเว็บเกี่ยวกับอะไร นะตรงนี้ก็จะเป็นหนทางที่น่าสนใจนะฮะน่าสนใจมากทีเดียวนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามา เยี่ยมชม ช่องร้องรำทำคอมนะครับผมขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสอบรมสั่งสอนนะฮะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบพระคุณมากครับ